สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะ ส่วนวันนี้สองตัวล่างแอดมาลีค่ะ มีสามศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งสี่เก้าสี่สองห้าหนึ่งแปดค่ะ ส่วนวันนี้ให้เด่นศูนย์เด่นเก้าค่ะสองตัวเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์สองเน้นเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์สามตัวห้าเก้าหนึ่งเลขลับแปดเจ็ดแปดเก้าค่ะ ต่อมาสองตัวล่างแอดปกเขียวค่ะ มีเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดห้าเจ็ดหกแปดสองแปดสามแปดสี่แปดหกค่ะ ต่อมาเลขธูปปู่ค่ะ งวดที่ผ่านมาเข้าสี่บนค่ะ งวดนี้ให้เด่นห้าเด่นเก้าเด่นสามค่ะ ต่อมาแอดน้ำพุค่ะสองตัวมีหนึ่งสี่ห้าแปดสี่เจ็ดเก้าสองสามหกค่ะ ต่อมาแอดสมค่ะสองตัวบนมีแปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้าเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าค่ะ ต่อมาแอดตีน้อยค่ะ ให้เด่นหนึ่งเด่นสองเด่นสามสองตัวหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าสองห้าสองหกสองเจ็ดสองแปดสองเก้าสามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าค่ะ ส่วนวันนี้เข้ามาสองงวดแล้วค่ะงวดนี้สองตัวบนล่างมีศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งแปดหนึ่งเก้าสองศูนย์สองแปดสองเก้าแปดเก้าแปดศูนย์แปดหนึ่งค่ะ ต่อมาปักหลักสิบล่างค่ะ ให้เด่นสองเด่นสามเด่นแปดค่ะ ต่อมาแอดต้นไม้ค่ะ ให้เด่นเจ็ดเด่นสี่สองตัวมีเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าสามตัวศูนย์เจ็ดสี่ศูนย์เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดสี่สี่หนึ่งสามแปดสามสี่ค่ะ ต่อมาปู่ห้าเก้าสี่ค่ะ งวดที่ผ่านมาเข้าสองเก้าล่างค่ะ งวดนี้วิ่งล่างให้เด่นห้าสองตัวห้าสองห้าสามห้าเจ็ดห้าเก้าค่ะ ต่อมาเลขปู่หลักร้อยค่ะ วิ่งบนให้เด่นหกสองตัวบนหกหนึ่งหลักร้อยให้เด่นเก้าสามตัวบนเก้าหกหนึ่งหกหนึ่งหนึ่งวิ่งล่างให้เด่นหนึ่งสองตัวล่างหนึ่งสี่ค่ะ ต่อมาแอดยาค่ะสองตัวมีหนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดสามห้าสามเจ็ดสามแปดห้าเจ็ดห้าแปดเจ็ดแปดค่ะ ต่อมาเก่งตลอดสี่สิบปีค่ะงวดที่ผ่านมาเข้าหนึ่งบนค่ะงวดนี้ให้เด่นสองเด่นสามเด่นแปดสองตัวสองหนึ่งสองสามสองแปดสองเก้าแปดหนึ่งแปดสามแปดแปดแปดเก้าค่ะ ต่อมาฤาษีให้ลาภค่ะงวดที่ผ่านมาเข้าวิ่งล่างสองค่ะงวดนี้ให้เด่นสี่เด่นห้าสองตัวห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าหกสี่หนึ่งสี่หกสี่แปดค่ะ ต่อมาเลขเด่นห้าดาวมาตามนัดเข้าทุกงวดค่ะงวดที่ผ่านมาเข้าสี่บนค่ะงวดนี้ให้เด่นศูนย์เด่นสามเด่นเจ็ดค่ะ ต่อมาเฮียนันค่ะสามตัวให้เก้าศูนย์เจ็ดสองตัวหนึ่งเจ็ดค่ะ ส่วนใบนี้เข้ามาสามงวดแล้วค่ะงวดนี้มีศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้โชคดีค่ะสวัสดีค่ะ